สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมสวนและธรรมชาติรอบๆสวนของพี่ชายเราเองค่ะ ที่สวนส่วนใหญ่จะปลูกไม้ผลค่ะ นี่คือภาพกว้างๆด้านหน้าและด้านข้างของสวนนะคะ ปลูกไม้ผลไว้หลายชนิดเลยค่ะ นี่คือทางเข้าสวนค่ะ ปลูกกล้วยเยอะหน่อยค่ะ นี่คือด้านข้างของสวนนะคะ ปลูกต้นขนุนค่ะ กล้วยน้ำว้า กล้วยหิน กล้วยนี่ได้กินเรื่อยๆเลยค่ะ ในสวนปลูกแก้วมังกรไว้หลายต้นค่ะ ได้กินลูกแล้วเหมือนกันค่ะ นี่คือดอกแก้วมังกรค่ะ สวยดีค่ะ นี่คือลูกแก้วมังกรนะคะ เสียดายที่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ นอกจากนี้ก็ปลูกต้นฝรั่งค่ะ ต้นส้มโอ ต้นโตแล้วนะคะ ต้นทุเรียนค่ะ ต้นทุเรียนปลูกไว้หลายต้นค่ะ ต้นมะยม ต้นมังคุด เพิ่งจะปลูกนะคะเนี่ย ต้นจำปาดะค่ะ เพิ่งปลูกเหมือนกันค่ะ ต้นสตอ ต้นลองกอง ต้นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ต้นเงาะ นี่ถ้าจำไม่ผิดก็คือต้นละมุดค่ะ ต้นกล้วย ต้นกล้วยปลูกไว้เยอะเลยค่ะ ต้นมะม่วงก็มีค่ะ หลายต้นด้วย ส่วนด้านข้างอีกด้านของสวนติดกับน้ำปลูกกล้วยค่ะ ปลูกมะพร้าวด้วยค่ะ ต้นมะม่วงด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ปลูกต้นมะกรูดนะคะ ต้นมันเบอรี่ค่ะ ต้นมะม่วงหิมพานต์ ต้นมะนาว ต้นมะพร้าวค่ะ นี่คือด้านหลังนะคะ ดอกหญ้าสวยดีค่ะ ติดกับน้ำเหมือนกันค่ะ มีนกบินไปเกาะต้นไม้ด้วย ได้เห็นนกได้ฟังเสียงธรรมชาติมากๆค่ะ ที่เห็นไกลๆสุดเขตสวนปลูกมะพร้าวค่ะ ที่นี่มีน้ำขังตลอดปีไม่เคยแห้งเลยค่ะ ในน้ำก็มีต้นผักบุ้งและก็มีปลาด้วยค่ะ เคยเห็นลูกคอกปลาช่อนด้วยค่ะ แต่เสียดายไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ค่ะ ที่เห็นนี่ก็คือไข่ของหอยเชอรี่ค่ะ เพิ่งเห็นครั้งแรกค่ะ สีชมพูสวยดีนะคะ ชอบธรรมชาติแบบนี้ เลยเก็บภาพไว้ดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากติดตามคลิปอื่นๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ